เอาสองวง เอาขยายออกมา กางเกง เสื้อ นะครับส่วนเครื่องประดับสร้อยอะไรต่างๆนั้น นะครับจะไม่ ไม่เอ่ยถึงจะเน้น นะครับแล้วก็เหมาะสม สุดท้ายก็มีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเอาเขียนเลยหัวข้อ นะครับ ทำกิจกรรมแล้วนะครับ ก็อยากจะให้มีผลประโยชน์นะครับให้กับตัวเองด้วยนะครับ นำเสนอเลยครับเสวนากัน ไม่ต้องเขียนส่งให้เขียน ก็จะคล้ายกันหนีกันไม่ไกล แต่บางประเด็นเท่านั้นเองนะครับที่ ไอ้ผ้าไหม ผ้าหนาผ้าบางผ้าที่ระบาย นะครับใยสังเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับอ่า สี ต้องเลือกสีอะไรที่มันสะท้อนที่ไม่ดูดซับเอาความร้อนอะไรพวกนี้นะครับเวลาเราปฏิบัติงานกลางแจ้ง นะครับเหมาะสม มีกาลเทศะนะครับ ข้อ เกี่ยวกับการเลือกใช้ เกี่ยวกับการเลือกซื้อ การประหยัดการเลือกซื้อที่ไม่ถูกต้อง นะครับอย่างเช่นเออชุดนี้นะครับจะไป แต่เราเลือกซื้อรองเท้าราคาคู่ละห้าพัน ชุดเก่า จากที่ใส่ทำงานในสำนักงานออฟฟิศ เราสามารถที่จะใส่ไป ทำงานกลางแต่เราใส่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาถูกต้องไหม เราซื้อเพราะอะไร เพราะขาดในส่วนนี้ ขาดในเรื่องของระเบียบวินัย
เพื่อความสวยงามเป็นระเบียบ
เพื่อความสวยงามเป็นระเบียบ
ภูมิคุ้มกันรู้จักการซ่อมแซมเสื้อผ้า ป้องกัน ความร้อนและความเย็น
เอา นะครับที่มห้าบอกว่าเพื่อความเป็นระเบียบ วัตถุประสงค์นะครับในเหตุผลในการสวมใส่เสื้อผ้าเพื่ออะไรครับ หนึ่งปกปิดร่างกายใช่ไหม สองเพื่อความอบอุ่น สามเพื่อป้องกันความร้อน ใช่ไหมครับ สามทับหนึ่งตกลงเสร็จยัง เอามสามมีห้องเดียวไปเลยมสามห้องเดียวสามเอามามาสามทับหนึ่ง วัตถุกับสังคมครับ สามทับหนึ่งเอาผิดถูกไม่เป็นไรอย่ามาเลยเดี๋ยวครูเพิ่มเติมให้ครับ เลือกซื้อเสื้อผ้าที่มีคุณภาพไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมก็คือใช้ใยวัสดุจากธรรมชาตินะครับโอเคนะครับถูกต้องนะครับนะ รู้ราคา ของเสื้อผ้า รู้ไซส์คือขนาดของเสื้อผ้า ก็ถูกต้องนะครับแต่ถ้าอยากได้ คุณสมบัติ ของเสื้อผ้าแต่ละ ชนิด นะครับนะอย่างเช่น ไอ้ผ้าที่มันระบาย มานำเสนอ เอาเลย
เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่และคอยไม่ให้เรามาใช้สิ่งใด เราควรช่วยสร้างรายได้เสริม ซื้อแล้วเอาไปใช้งานปัจจุบันที่ ให้เข้าสังคมได้ดี
ประหยัด เงิน มากขึ้น รักษาเพื่อ นำมาสร้างผลงานอันนี้คือเรื่องของการออกแบบก็ถูกต้องนะครับ นะ ขายต่อเพื่อเพิ่มรายได้ ก็คือเสื้อผ้าที่เราเบื่อแล้วไม่ใช้แล้วก็ไปจำหน่ายเป็นสินค้ามือสองก็โอเคนะครับ